5 คำตักเตือนสไตล์นักวิชาการ
5 คำตักเตือน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แต่คนเรียกร้องมามากค่ะเริ่มเพื่อนหนูเนี่ยโอ้โหขยันมากเสียงดังฟุดฟิตฟุดฟัดเลยแต่ไม่เห็นเป็นผลงานเลยอะพูดสดิบสดี
อารมณ์ดีแต่พูดนะต้องข้อความนี้เลยครับ
ค่ะ
คุณน่ะเหมือนแอปดูหนังเวอร์ชั่นฟรีนะ
ทำไมอะคะ
ก็เสียงดังไงแต่คุณภาพต่ำ
แบบไม่เติม VIP อะนะภาพแตกๆ
อืม ใช่
แต่เสียงก็ยังดังอยู่
เออ
มายังอยู่กับเพื่อนอยู่ค่ะถ้าสุดท้ายแล้วมันพูดอะไรเราไม่ไหวแล้วเราบอกว่าหุบปากมันก็จะดูเป็นการแบบสั่งเกินเหมือนเป็นการทารุณกรรมเพื่อน
อุ๊ยแรงอ่ะหุบปากอ่ะ
ต้องใช้คำว่าอะไรดีคะ
ลองพูดเบาๆนะ ให้เพื่อนเขาเห็นภาพ
ได้เลยค่ะคำว่าอะไรคะ
คุณเป็นคนที่ทำให้ผมเชื่อว่า
คะ
ความเงียบก็เป็นพรอันประเสริฐ
มิตรพุทธ
อ่า
โอ้โหถ้าเกิดเราเจอคนที่แบบมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดมากไม่รู้ถูกหรือผิดนะแต่มั่นไว้ก่อน
ต้องคำนี้เลยครับ คุณเหมือนนาฬิกาที่หยุดเดิน
อ่าฮะ
ผิดตลอดแต่ดันคิดว่าถูกบ้าง2ครั้งต่อวัน
เป็นนาฬิกาเข็มอยู่กับที่
ใช่
อย่างน้อยก็ถูกแล้วอะ2 ครั้งต่อวันอะ
ให้เขามั่นนิดนึง
ต่อมาค่ะอาจารย์ขอให้รักษาน้ำใจนิดนึงนะคะเดี๋ยวคนดูเรากากเลือดกันก่อนอยากให้คำสำหรับคนที่แบบชอบเสลอ
อ่ะต้องข้อความนี้เลย บุคลิกของคุณน่ะเหมือนเสียงโทรศัพท์ที่ดังตอนประชุมสำคัญ
อายว่า
เคยไหมแบบประชุมสำคัญ
มันโอ้
มีจังหวะเสร่ออะ
แล้วถ้าเกิดในสถานการณ์เราเริ่มรำคาญเพื่อนแล้วอาจารย์หยุดพูดที่ได้ไหมแต่ถ้าเกิดเราพูดอย่างเงี้ยเพื่อนจะเสียใจแบบเฮ้ยโอ้มันแรงอ่ะ
เหมือนไปตัดบทเขาอะ
ยังไงให้มันซอฟต์ๆดีคะ
ลองดูอันนี้ คุณคือเหตุผลที่โลกนี้มีคนคิดค้นโหมดปิดเสียง
บอกเป็นนัยยะสำคัญนะว่าหยุดได้แล้ว
ใช่ไหม
ต่อมาอันนี้แถมค่ะอาจารย์ในกลุ่มหนูเนี่ยชอบมีคนออกความคิดเห็นมากแต่ก็จะเป็นอะไรที่แบบเพื่อนไม่ชูดอะอาจารย์มันแบบอันนี้คิดแล้วเว้ย
ต้องข้อความนี้เลยครับ คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้คำว่าน่าสนใจ ถูกใช้บ่อยโดยไม่ต้องอธิบายต่อ น่าสนใจดีนะ แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าผมไม่ได้หมายความว่าน่าสนใจจริงๆ
ต่อมาล่ะคะอาจารย์โอ้โหต้องยาดมเลยฮะถ้าเพื่อนหนูสวยแต่ลูกจูบไม่หอมอันนี้ไม่ได้หมายถึงคำเปรียบเปยด้วยนะคะ
หมายถึงอะไร
หมายถึงบุคลิกของเพื่อนหนูจริงๆสวยนะแต่จูบไม่หอม
งั้นประนีประนอมด้วยข้อความนี้นะ
ค่ะ
คุณน่ะเหมือนดอกไม้ประดับ
สวยเหรอคะ
ใช่แต่เกะกะโต๊ะ ดอกไม้ประดับอะมันเกะกะนะ
ยอมแล้วจบไปแล้วนะคะสำหรับคำตักเตือนสไตล์นักวิชาการอย่าลืมไปปรับใช้นะคะถนอมน้ำใจเพื่อนกันด้วยนะ